Adrenaline Podcast. Make the society healthier. Brought to you by Learn Corporation.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน หมอแมวแพทย์หญิงสกุณีนรันวิชยะจาก Adrenaline Podcast ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ทุกคนคงจะมีความสุขขึ้นหลังจากที่เปิดเมืองแล้วก็ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบกึ่งปกติกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าการอย่าตก อย่าลืมว่าเราต้องยังใส่แมส แล้วก็ต้องขยันล้างมือ แล้วก็ physical distancing กับคนรอบตัวด้วยนะคะ วันนี้หมออยากจะมาแชร์เรื่องของเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือสังคม สอง เรื่องที่น่าสนใจด้วยกันนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือสังคมเกี่ยวกับอะไร คุณผู้ฟังเคยลองจินตนาการไหมคะว่า ถ้าวันหนึ่งเราจากคนที่ครบ สามสิบสอง มีอวัยวะครบทุกอย่างใช้ชีวิตได้ตามปกติ เราต้องกลายมาเป็นคนพิการด้วยเหตุไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ ความเสื่อมสภาพตามวัย หรือจากการเจ็บป่วยใดๆก็ตามนะคะ แล้วเราเนี่ยจะดำเนินชีวิตได้ยังไง เราจะดำรงชีวิตได้อย่างยากลำบากมากขนาดไหน ในเมื่อเราอ่ะไม่เคยเป็นผู้พิการมาก่อน วันนี้หมอเลยอยากจะมาเล่าถึงเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือสังคม สอง เรื่องที่น่าสนใจ และเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นค่ะ เทคโนโลยีแรกนะคะ ชื่อว่า Orcam ค่ะ เป็นเทคโนโลยีจากประเทศอิสราเอลค่ะ หลายๆคนเนี่ยคงได้ยินชื่อเสียงว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีที่ดีๆเนี่ยหลายอย่างเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิน Orcam มาบ้าง เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยการมองเห็นนั่นเอง สำหรับผู้ที่สูญเสียการมองเห็น หรือผู้ที่มีความสามารถในการมองเห็นลดลง หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Visual Impairment นั่นเองค่ะ บริษัท Orcam ของอิสราเอลนะคะ มี vision ที่ก้าวไกลมาก มองว่าอยากจะเป็นบริษัทที่พัฒนาอุปกรณ์หรือว่า device ที่ช่วยให้ผู้พิการเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โดยเน้นเรื่องของ artificial vision หรือว่าเรื่องของการมองเห็น พัฒนาให้สำหรับคนตาบอดผู้ที่สูญเสียการมองเห็น หรือว่าผู้ที่มีความสามารถในการอ่านตัวหนังสือต่างๆได้ยากลำบาก แต่ว่าการฟังเนี่ยยังดีอยู่นะคะ ปัจจุบัน Orcam มี Product ถึง สาม Product ด้วยกันนะคะ Product แรกเนี่ยชื่อว่า Orcam My Eye ค่ะ แล้วก็ Product ที่สอง ชื่อ Orcam My Read และสุดท้ายก็คือ Orcam My Me ทั้งสามตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง ตัวแรกเลยค่ะ Orcam My Eye นะคะ Orcam My Eye เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ติดกับแว่นตานะคะ แล้วก็มีกล้องติดอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการอ่าน text หรือว่าอ่านหนังสือ หรือว่าไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ต้องอ่าน information ข้อมูลต่างๆที่อยู่บนสิ่งที่เราอยากจะไปช้อปปิ้งนะคะ เพียงแค่ใส่แว่นตา แล้วก็โฟกัสไปที่บริเวณของสิ่งของที่เราต้องการจะอ่าน หรือหนังสือที่เราต้องการจะอ่าน ตัวนี้ก็จะช่วยอ่านออกเสียงให้กับคนตาบอดหรือผู้พิการได้เลย เราก็แค่เพียงฟังว่าตัว Orcam เนี่ยอ่านออกมาว่ายังไงบ้าง Product ตัวที่สอง Orcam Read นะคะ จะคล้ายๆกับ Orcam My Eye เลย แต่เพียงว่าเปลี่ยนจากรูปแบบค่ะ ที่เป็นแว่นตา เป็นอุปกรณ์เล็กๆนะคะ ที่สามารถถือได้ แล้วก็เอาไปส่องหรือไปถ่ายรูปตรงหน้าหนังสือที่เราอ่านค่ะ ตัวเจ้า Orcam เองเนี่ย ก็จะอ่านออกเสียงมาเป็นภาษาเนี่ยให้เราฟังได้เลย ตัวสุดท้ายนะคะ Orcam My Me อันนี้ค่อนข้างว้าวเลยค่ะ เป็นเทคโนโลยี เอ ไอ Personal Assistant นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยจดจำใบหน้าค่ะ สมมติว่าเรามีญาติหรือมีคนในครอบครัว แต่ว่าสายตาเราไม่ดีใช่ไหมคะ เราก็แค่ใช้ตัว Orcam My Me ค่ะ ถ่ายรูปคนในครอบครัวเรา แล้วก็บันทึกชื่อเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ย เวลาเราเดินเจอกันหรือพบกันหรือไปเจอคนในครอบครัว ตัว Orcam My Me ก็จะสามารถบอกได้เลยว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเราที่เรากำลังจะคุยด้วยเนี่ยคือใคร บริษัท Orcam นะคะ พัฒนาเนี่ยโดย Professor Amnon กับคุณซิฟนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ค่ะ ก่อนหน้าเนี่ยที่จะมาเป็น Orcam Co-founder ทั้งสองท่านเนี่ยก็เคยพัฒนาตัว Mobileye นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้รถสามารถขับเคลื่อนได้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เริ่มมาพัฒนาเนี่ยเป็นตัว Orcam เนี่ยเปิดตัวในปี สองพันสิบห้า แล้วก็พัฒนาอีกเวอร์ชันหนึ่งอีก generation หนึ่งของ Orcam My Eye ในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ Orcam ถูกพัฒนาให้รองรับภาษาต่างประเทศนอกจากภาษาอังกฤษอีกหลายภาษาเลยนะคะ แต่น่าเสียดายค่ะที่ยังไม่รองรับการใช้งานภาษาไทย แต่หมอเชื่อว่าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยภาษาไทยเนี่ยน่าจะถูกพัฒนา แล้วก็ทำให้คนตาบอดที่เข้าใจภาษาไทยได้มีโอกาสในการใช้งานแน่นอนค่ะ เทคโนโลยีเพื่อสังคมที่ช่วยเหลือคนพิการอีกอันนึง อันเนี้ยหมอเคยฟังจากรายการ TED Talk มานะคะ หมอคิดว่าเรื่องเนี้ยเปลี่ยนโลกของผู้พิการที่สูญเสียอวัยวะส่วนรยางค์เช่นแขนหรือขาไปเลยทีเดียวค่ะ เทคโนโลยีที่หมอจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ Bionic Prosthesis หรืออวัยวะเทียม หรือภาษาอังกฤษเรียกสั้นๆง่ายๆอีกอันนึงก็คือ Bionic Limb ค่ะ คุณผู้ฟังลองคิดเล่นๆนะคะ ว่าถ้าเกิดวันนึงเนี่ย เราเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างไปอ่ะชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง หมอมีเรื่องของเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนนึงค่ะจากอเมริกาชื่อฮิวจ์เฮอร์นะคะ ขอเรียกสั้นๆว่าเฮอร์สเขาเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุตกเขาจากกีฬาปีนหน้าผา แล้วก็เกิด frostbite ค่ะ เกิดน้ำแข็งกัดจนขาทั้งสองข้างเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วก็เขาต้องถูกตัดขาในที่สุดค่ะ จากเด็กวัย สิบเจ็ด ปีที่ไม่เคยสนใจเรียนเลยในวันนั้นนะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุ สามสิบ กว่าปีถัดมาค่ะ เขากลายเป็น professor ชื่อดังของ เอ็ม ไอ ที แถมยังเป็น project director แล้วก็เป็นนักวิจัยใน Center ของ Extreme Bionics เอ็ม ไอ ที Media Lab ผลงานสร้างชื่อของเขาเนี่ยพัฒนากับทีมนักวิจัยของเขาก็คือเรื่อง Bionic Limbs หรือ Bionic Prosthesis นี้เองค่ะ ภาษาไทยเนี่ยเรียกง่ายๆเลยนะคะ ว่าขาเทียมที่สามารถสั่งการได้ด้วยสมองของมนุษย์ค่ะ พอจะนึกภาพออกไหมคะ ว่าเดิมเนี่ยขาเทียมของมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถสั่งการได้ด้วยสมอง แต่สิ่งที่เฮอร์สหรือ Professor Her พัฒนาค่ะ ทำให้คนเราเนี่ยสามารถเพียงแค่คิดว่าอยากจะวิ่ง ขาเทียมนั้นก็สามารถวิ่งได้เลยตามคำสั่งของสมองเราค่ะ Bionic Limb นี้ทำงานยังไง ผู้พิการที่ถูกตัดขานะคะ จะได้รับการตรวจเช็คเส้นประสาทว่ามีปมประสาทที่เหลืออยู่ที่ปลายขาที่ถูกตัดไปมากน้อยแค่ไหน แล้วการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณนั้นยังดีอยู่หรือเปล่า หลังจากนั้นทีมนักวิจัยก็จะทำการเชื่อมต่อขาส่วนที่เหลือเข้ากับตัวขาเทียม Bionic Limb ค่ะ เพื่อให้มีการนำผ่านสัญญาณไฟฟ้าได้โดยตรงจากจุดที่เชื่อมต่อ แล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นไปหาที่สมองเพื่อรับคำสั่งจากสมองของผู้พิการ ทำให้ผู้พิการสามารถควบคุมแล้วก็ออกคำสั่งขาเทียม ทำให้ผู้พิการสามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจนึกเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบสี่ Bionic Limb ได้ถูกพัฒนาขึ้นแล้วก็นำไปทดลองใช้กับผู้พิการแล้วกว่า หนึ่งพัน รายค่ะ แต่ Professor Her ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ยังพัฒนารุ่นถัดมาของตัว Bionic Limbs ให้ใช้งานได้ดีขึ้นไปอีก แล้วก็พยายามที่จะทำให้ราคาถูกลงเพื่อให้ผู้พิการสามารถเข้าถึงและมีโอกาสได้ใช้งานอุปกรณ์ขาเทียมตัวนี้มากขึ้น คุณผู้ฟังลองคิดเล่นๆไหมคะว่าถ้าเราเป็น Professor Her เนี่ยนอกจากเราจะได้ขาเทียมขึ้นมาละ เราจะพัฒนาอะไรต่อไปเป็นโปรเจกต์ถัดไปดีค่ะ แน่นอนว่าถ้ามีขาเทียมแล้วก็คงต้องทำแขนเทียม แล้วก็ทำอวัยวะภายนอกเทียมอื่นๆต่อไปนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ Professor กำลังพัฒนาอยู่ แล้วก็ต่อยอดอยู่เนี่ยยิ่งไปกว่าระยางเทียมทั้งหลายค่ะ นั่นก็คือระบบประสาทดิจิทัลหรือว่า Digital Nervous System นะคะ เป็นระบบที่พัฒนาระบบประสาทและสมองแบบดิจิทัล เพื่อพยายามช่วยเหลือกลุ่มคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เป็นพาร์กินสัน เป็นโรคลมชัก หรือแม้แต่โรคที่คนในปัจจุบันเนี่ยเป็นกันเยอะมากเลยก็คือภาวะโรคซึมเศร้านะคะ ให้มีอาการดีขึ้น รู้ไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ย โลกเราเนี่ยมีคนกว่า สิบสี่ ล้านคนที่เป็นผู้ป่วยที่ต้องถูกตัดแขนแล้วก็ถูกตัดขาไป แล้วก็กลายเป็นผู้พิการในที่สุด สี่สิบถึงแปดสิบ รายต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน กำลังเป็นผู้พิการแขนขาอ่อนแรง หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แต่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นคนเหล่านี้ค่ะ กลับมาเดินได้ วิ่งได้ เต้นรำได้ หรือว่าแม้แต่วิ่งไปกอดคนที่เขารักได้ จากขาเทียมที่สามารถสั่งการได้ด้วยสมองนี้เองค่ะ ลองย้อนกลับไปถึงวันที่ Professor เป็นเด็กวัยรุ่นไปปีนเขาแล้วก็ตกเขา Professor เป็นตัวอย่างของผู้ที่ไม่เพียงแต่สามารถยอมรับความจริงได้อย่างรวดเร็วไม่โทษชะตาชีวิตของตัวเองในวันที่เขาต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างไป เขายังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ไม่ย่อท้อนะคะ เพื่อช่วยเหลือตัวเขาเองและก็ช่วยเหลือผู้พิการแบบเขาอีกหลายสิบล้านคนในอนาคตได้ด้วยนะคะ Professor Her เคยกล่าวไว้ใน TED Talk ของเขาปิดท้ายนะคะ ในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะคะ เขาภาคภูมิใจกับตัวเทคโนโลยีที่เขาผลิตมา เขามองว่าณวันนั้นที่เขาตกเขาแล้วต้องถูกตัดขา เขามองว่า ร่างกายของเขาอ่ะไม่ได้พิกลพิการ แต่จริงๆแล้วอ่ะเทคโนโลยีต่างหากที่พิการแล้วก็ไม่เพียงพอ ความเป็นมนุษย์ของเขาเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม คุณผู้ฟังลองนึกภาพว่าถ้าเป็นเราวันหนึ่งถ้าเกิดเราต้องกลายเป็นผู้พิการสูญเสียขาทั้งสองข้าง จากกีฬาปีนเขาหรือจากอุบัติเหตุอะไรก็ตามในวันนั้น ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรอยู่ ฝากติดตามรายการ Adrenaline Podcast ได้ที่ Spotify SoundCloud และ Apple Podcast นะคะ ส่วนใครที่ฟังแล้วรู้สึกกระตุ้นให้อยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและสังคมไปในทางที่ดีขึ้น อย่าลืมติด แฮชแท็ก Adrenaline Podcast ค่ะ